อ่า ทุกคนก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงห้าสิบเก้านะ อืม เพลงนี้ก็จะครบรอบสี่เดือน อืม อ่ะ เพลงนี้จะสี่เดือนนะ อืม อืม อันนี้ก็จะครบรอบเกียร์ เอ่อ หนึ่งเดือน อืม ตอนนี้ก็สี่สัปดาห์ที่แล้วนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวลองออกดู อืม อันนี้ก็สี่สัปดาห์ อ่ะ น่าจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งเดือนแล้ว อืม ดู อ่า คือพอเวลาสี่โมงอ่ะ ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็นสี่เดือนเลย อืม อ่ะ ก็เปลี่ยนเป็นสี่เดือนเรียบร้อย อ่ะ แล้วก็เพลงนี้นะ อืม อ่ะ อันนี้ก็ครบรอบหนึ่งเดือนแล้วเหมือนกัน อืม อ่ะ เนี่ย หนึ่งเดือนที่แล้ว เราก็ตอนที่เราฟังครั้งแรกนะ ก็ยอดวิวสามพัน อันนี้ก็สิบล้านเลยอ่ะ เออ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน เอ่อ อันนี้จะเอาเป็น นี่ นี่ นี่นะ ก็จะเอาเพลงนี้เป็นหน้าปก อ่ะ ครบรอบสี่เดือนแล้ว ส่วนที่สิบล้านก็ เอ่อ ครบรอบหนึ่งเดือน อืม